ภารกิจแรกชวนคุณผู้ชมขึ้นเหนือค่ะ ไปดูภารกิจที่ เป็นภารกิจที่ไม่ง่ายนะคะ ช่วยผู้ป่วยในจุดที่อยู่ห่างไกลของทีม Sky Doctor ค่ะ คุณณพระคุณสุริยธรรมคุณพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอน ปักหมุดเข้ามาเองกับภาพนี้ค่ะ เล่าว่าเมื่อวานนี้ สิบสี่ กันยายนนะคะนี่คือภาพภารกิจส่งต่อผู้ป่วยเด็ก คือน้องมีอาการหายใจเหนื่อยหอบรุนแรงเลยค่ะ แล้วเสี่ยงต่อการเสียชีวิต จนต้องใส่เครื่องช่วยหายใจอะค่ะคุณผู้ชม ทางทีมก็เลยประสานใช้เฮลิคอปเตอร์ส่งตัวจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสบเมยไปยังโรงพยาบาลแม่เสรียง เพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือมันครบกว่านะคะ ตอนนี้น้องอยู่ในการดูแลของแพทย์ที่ห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลแม่เสรียงเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่บอกว่าภารกิจนี้ไม่ง่าย เพราะถ้าไม่ใช้ฮอความเสี่ยงจะเกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชม จุดที่มีการปักหมุดรายงานเข้ามาก็คือพิกัดด้านล่างนี้นะคะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ที่บ้านสบเมยค่ะ แต่จุดที่จะส่งไปแฟงจะปักหมุดสีแดงด้านบนให้คุณผู้ชมดูนะคะ นั่นคือโรงพยาบาลแม่เสรียงค่ะคุณผู้ชม ระยะทางห่างกันเยอะนะคะ แล้วจุดที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหมุดด้านล่าง ที่บ้านแม่สบเมยเนี่ยอยู่ในพิกัดพื้นที่ป่าด้วยค่ะคุณผู้ชม ถ้าใช้รถต้องใช้เวลาอย่างน้อยๆ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ อันนี้ขั้นต่ำ บางทีถ้าเจอฝน สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะคะคุณผู้ชม แต่การใช้ฮอทำให้ภารกิจนี้จบลงได้ภายใน ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้นค่ะ เพราะว่าทุกๆนาทีมีความหมายต่อชีวิตนะคะ ดังนั้นภารกิจที่ทีม Sky Doctor ประสานงานตรงนี้จึงจำเป็นอย่างมากค่ะสำหรับการช่วยเหลือผู้ที่ มีโรคประจำตัวหรือว่าอาจจะได้รับอุบัติเหตุอย่างรุนแรงในพื้นที่ห่างไกลนะคะเป็นความร่วมมือของหลายภาคส่วนเลยค่ะ หลังจากที่ทีมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสบเมยเขาประเมินอาการน้องแล้วว่าน่าเป็นห่วงมาก ก็ประสานไปยังทีมแพทย์ฉุกเฉินโรงพยาบาลศรีสังวาล ทีม Sky Doctor แล้วก็ศูนย์สั่งการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ รวมไปถึงประสานพี่ๆทหารด้วยค่ะ เพื่อขอฮอใช้ในภารกิจนี้ สุดท้ายไปได้ฮอของทีมหน่วยบินตำรวจเชียงใหม่และทีมแพทย์ Sky Doctor จากโรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่มาช่วยค่ะ และจุดที่คุณผู้ชมเห็นภาพนี้คือฐานทหารพรานค่ายเทพสิงห์แม่เสรียง เป็นจุดที่ใช้ในการส่งต่อผู้ป่วย จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลมาที่โรงพยาบาลแม่เสรียงนะคะ เต็มที่จริงๆค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทีมแพทย์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องที่ป่วยตอนนี้ด้วยนะคะ